นี่ค่ะเพื่อนๆที่เรา ไอ เก็บถั่วลันเตามา เรามาเลาะไอมีเสี้ยนข้างๆเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็เลาะออกหวานมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ออกเสร็จแล้วใส่ถุงไว้ ไว้ให้ลูกสาวผัดพรุ่งนี้ อันนี้ก็เป็นเรดปัตตาเวียค่ะเพื่อนๆเรดปัตตาเวียกรอบกรอบอร่อยดี สีเขาสวยดีค่ะ แตงขาว หยิบมาลูกหนึ่งดู ไปเลยเลย บอกคนงานเก็บไปกินละนะ ต้นเขาอยู่ดีอยู่ดีก็เหี่ยวลงเลย สงสัยเขาเป็นโควิดนะแตงเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ สลัด สลัดกรอบ อืม วันนี้ทำกับข้าวก่อน แต่ผักเต็มโต๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ มาเก็บถั่วลันเตา เอากันไกลไหมนะเหนียว อันนี้ตั้งไว้ข้างล่าง
อืมจะกินยังไง
แม่แม่ถือให้อ่ะ
นี่นะ
อ๋อ เก็บถั่วลันเตาตอนกลางคืน โอ้โหเยอะมากเลย เนี่ยลูกขนาดนี้พอดีกิน เออ นี่แหละ ลูกนี้พอดีกิน ทำไมอะลูกเมื่อกี้ นี่ไงลูกนี้
ไหน
นี่ นี่ เออ นี่แหละ พอดี เออ
มันเล็ก
อืม
เอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลย เดี๋ยวมันก็แก่ ไปผัดน้ำมันหอย อร่อยนะเนี่ย
เหลือไว้ให้ด้วย
คนงานกินไม่เป็น เหลือไว้ให้ใครอะ
เก็บไว้ผัด
เอาก็เอาไปแล้วก็ผัด
ไม่อยากกินวันนี้อีกแล้ว
เอาแล้วก็แบ่งไว้ให้พรุ่งนี้ ผัดไม่หมดหรอกวันนี้ดู เต็มตะกร้าเลย ถั่วลันเตาปลูกง่าย เก็บง่ายด้วย <laughs> ต้นน่ารักดี โห เสียงดัง
ธุรกิจมืด
<laughs> นี่คือธุรกิจมืดอะไรอะพ่อ นี่ไง อันนี้ขนาดนี้พอดีเลยทุกคน โอ้เนี่ย ได้ตั้งเยอะ ปลูกกี่กระถางเนี่ย สี่กระถาง อยู่ในท็อปอะ แพ็คหนึ่งเท่าไหร่ กี่บาท
อืม
แพงมากเลยนะ ดูสิของแม่ได้ตั้งเยอะ หมดยัง นี่ นี่ลูกหนึ่งค่ะ ข้างใน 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 โน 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 เออ นั่นแหละ เออ พอแล้ว เดี๋ยวไปเก็บเล็ดปัตตะเวีย ปัตตะเวียอร่อย ยังไม่ได้ชิมเลย เปียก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  เนี่ย แตง <laughs> แตงขาว ช้างเก็บ นี่นี่เล็ดปัตตะเวีย เอาแขนงข้างล่างมันอ่ะ
นี่เหรอ
เออ เอาข้างล่างไหมแม่ เออ เอา อย่า อย่า อย่าดึง เอา
อ้าวนึกว่าหมดทั้งต้น
เออ อย่าเอาเป็นต้น <laughs> อืม อย่างนี้แหละ
เอาเอาไฟขึ้นมาตรง
อืม ได้ตั้งเยอะ แต่สลัด ไอ้สลัดกรอบน่ะ ผักกาดหอมนี่เก็บเป็นต้นได้นะ นี่ อันนี้ต้องเอาเป็นต้นเนี่ย นี่ต้นใหญ่ๆ
เนี่ย
เออ นี่แหละ ตัดเอาเลย กรอบมาก หัวใหญ่เลย ถอนเลยเหรอ เออ
อืม
โอ้ หัวใหญ่ เอาใบข้างล่าง
อ๋อ
อืม กรอบมากเลย จับแรงไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห กรอบ เออ เอาไกลตัดออกนะ ไกลตัด อืม โอ้กรอบ
อืม
ปิดไป เสร็จแล้ว อ่ะ ตัด
อ่ะ
ชุบ โอ้โห หัวเท่ากะหล่ำปลี โอ้ ไปเลย ไปเลย ปิดก่อน ปิดก่อน มืดแล้ว